Buy in March Sell in May เล่นสั้นแนะนำขายเขต 1,420 จุด กลุ่มธนาคารยังวิ่งแรงพลังงานและ ICT เพิ่งเริ่มต้นขึ้น ทองคำแนะนำเก็งกำไรขาลงกรอบ 1,280 ถึง 1,300 เหรียญสวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะ
รู้ก่อนรวยกว่า
ประจำวันศุกร์ที่ 18 เมษายน 2557 นะคะ วันนี้ก็วันทำการวันสุดท้ายนะคะสำหรับในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่าตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะคะ และคุณ ช โชติวงษ์ เพชรยภัยศิษฐ์นะคะ พิธีกรประจำรายการรู้ก่อนรวยกว่าของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะสามารถรับชมได้นะคะ ตั้งแต่ในช่วงเวลา 13:05 น.ถึง 13:30 น.แต่ว่าในช่วงแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตลาดหุ้นไทยกันนะคะว่าแนวโน้มหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
ครับ
แล้วก็มีกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มไหนนะคะ ที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ กับคุณชอค่ะ คุณชอคะแนวโน้มตลาดหุ้นไทยถ้าดูสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยหลังจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ถ้าพูดถึงแนวโน้มระยะกลางระยะยาวนะครับตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยมีภาวะที่คล้ายคลึงกับตลาดหุ้นต่างประเทศค่อนข้างจะมากนะครับพูดง่ายๆว่าทางดาวโจนส์นะครับและทางของฝั่งยุโรปนะครับลักษณะของหน้าตาของกราฟเนี่ยจะคล้ายคลึงกันพูดง่ายๆว่ามันสะท้อน
ค่ะ
เรื่องของเศรษฐกิจนะครับที่ค่อนข้างที่จะฟื้นตัวนะครับของเราเนี่ยคล้ายกันรวมไปถึงประเทศที่อยู่ในกลุ่ม TIP สั้นๆเนี่ยนะครับในช่วงตั้งแต่หลังสงกรานต์มาเนี่ยค่อนข้างจะขึ้นมาแรงกันพอสมควรนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าเขตที่บอกว่าเขาจะบอกว่า overbought หรือสัญญาณบอกว่าซื้อมากเกินไปครับ พอซื้อมากเกินไปปั๊บเนี่ย ทำให้สัปดาห์หน้านะครับสิ่งที่เราต้องมาระวังในช่วงสัปดาห์หน้าคือว่า เกิดขึ้นในช่วงประมาณแนวต้านเท่าไหร่นะครับในแง่ของแนวต้านเองเนี่ยซึ่งแนวต้านสำคัญเนี่ยในแง่ของการปรับตัวที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าคือช่วง 1420 ถึง 430 บวกลบนะครับจะเป็นแนวต้านสำคัญที่จะทำให้มีภาวะ overbought และเป็น overbought ใกล้แนวต้านครับซึ่งมีความเสี่ยงที่มีการปรับตัวในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ นี่เป็นสิ่งที่ท่านต้องมาระวังนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีหุ้นและอยากจะซื้อเนี่ยต้องระวังการเผื่อใจการปรับตัวช่วงสั้นนะครับแต่การปรับตัวช่วงสั้นที่เกิดภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าเกิดแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีแนวรับซึ่งถ้าเป็นการตกหรือปรับตัวแบบที่ไม่รุนแรงหรือปรับเพื่อขึ้นต่อนะครับ กราฟมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูดาวโจนส์ก่อนแล้วกันนะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดนะครับในแง่ของดาวโจนส์และในแง่ของตัวดัชนีนะครับของดาวโจนส์เองและก็ของเยอรมันเองหรือเป็นตัวแทนฝั่งยุโรปเนี่ยจะเห็นชัดนะครับว่าทั้ง2ตัวนี้เป็นขาขึ้นทั้งคู่ในระยะกลางและยาวนะครับถ้าดูภาพถัดมานะครับภาพถัดมาเนี่ยจะเป็น ภาพที่2นะครับจะเป็นของอินโดนีเซียนะครับเห็นไหมกราฟขึ้นอย่างนี้นะครับและของเราเส้นเด็กเหมือนกันเลยครับเป็นภาพของการของขาขึ้นทั้งนั้นเลยครับเพียงแต่ว่าขาขึ้นนี้ถ้าดูภาพที่3นะครับเห็นว่าถึงแม้ระยะกลางระยะยาวเป็นขาขึ้นนะครับพอดูภาพระยะสั้นๆนะครับสั้นๆเนี่ยเห็นตรงนี้ครับ การขึ้นมาตรงนี้นะครับแต่เอิญขึ้นมาเนี้ยวันนี้นะครับมันเข้าเขต overbought แล้วค่าเขต stochastic เนี่ยมันเกิน 80 แล้ว และก็แนวต้านที่อยู่ใกล้เนี่ยอยู่แถวนี้ครับย่าน 1420บวกลบถึง 1430บวกลบนะครับเป็นแนวที่ต้องระวังในช่วงสัปดาห์หน้านะครับดูภาพถัดมาครับ ภาพถัดมานะครับ ภาพถัดมาเนี่ยจะเริ่มเข้าตัว กลุ่มอุตสาหกรรมละนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับพอดีภาพยังไม่ขึ้นมาแต่ผมพูดแค่คร่าวๆแค่ฟังก่อนแล้วกันนะครับ เร็วไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไรผมพูดมันเลยไปละแต่ภาพแรกคือภาพของกลุ่มธนาคารครับกลุ่มธนาคารเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะโดดเด่นสมควรนะครับตอนนี้เริ่มปรับตัวขึ้นมานะครับแล้วก็มีภาพจะเป็นหัวกับไหล่คล้ายๆกับกลุ่มพลังงานแบบนี้เลยครับเห็นไหมมีไหล่ มีหัวนี้แล้วก็มีไหล่นะครับถ้าเป้าของกลุ่มพลังงานเองเนี่ยนะฮะถ้ามันปรับตัวแล้วลงไม่แรงนะครับพวกนี้แนวรับตรงเส้นนี้ต่างนี้ทำงานเนี่ยนะครับพูดง่ายว่าถ้าพูดถึงเป็นตัวเลขคือประมาณ 1 1 1960 19600นะครับโดยประมาณถ้าไม่หลุดลงมาเนี่ยแล้วขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสมากที่ขึ้นตามเป้าที่เห็นตามกราฟนี้คือประมาณ 22,000นะครับดูภาพกลุ่มถัดมาครับ กลุ่มถัดมาเนี่ยจากกลุ่มพลังงานและกลุ่มถัดมาเนี่ยจะเป็นกลุ่มของ ICT ครับ กลุ่ม ICT ก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะขึ้นมาค่อนข้างจะดีนะครับในช่วงสั้นๆนี้จะเห็นนะครับว่ามันสร้างตัวมานานครับเป็นภาพไหล่นะครับหัว และก็ไหล่เช่นเดียวกันนะครับและเพิ่งทะลุขึ้นมาครับวันสองวันนี้เองครับแล้วก็มีโอกาสมากนะครับที่จะ วิ่งต่อเนื่องไปยังเป้าข้างบนที่เห็นประมาณสัก260นะครับแต่จุดสำคัญนี่คือระวังเหมือนกันฮะทั้ง3กลุ่มเนี่ยจุดต้องระวังคล้ายกันนะครับก็คือว่าในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยมีโอกาสที่มันจะเข้าจุดที่เขาบอกเป็น สูงมากเกินไปหรือซื้อมากเกินไปหรือ overbought นั่นเองนะครับระวังการปรับตัวสัปดาห์หน้าถ้าท่านใจเย็นนิดนึงถ้าจะรอให้มันปรับตัวแล้วค่อยซื้อตอนที่พักตัวเสร็จแล้วก็ได้นะครับคราวนี้ผมมีตัวอย่างนะครับตัวอย่างภาพของกลุ่ม ICT ว่ากลุ่ม ICT เองเนี่ยถ้าเราใช้หลักเลือกหุ้นแบบ comparison หรือ compare นะครับเป็นการเปรียบเทียบ ความแข็งแกร่งของหุ้นนะครับเทียบกับตัวกลุ่มตัวเซตเนี่ยหุ้นอะไรบ้างที่โปรแกรมของ IS เนี่ยแสดงอาการว่าเก่งกว่ากลุ่มเกี่ยวตลาดนะครับก็จะเป็นตัวอย่างตามนี้เลยครับจะเห็นนะครับว่านี่คือหุ้นตัวอย่างนะครับคือตัว Advance ATD Tag นะครับไล่ลงมา MFEC นะครับสามารถทั้งหมดเลย Samtel ตัว SIM นะครับพวกนี้เป็นหุ้นที่น่าจะวิ่งได้ดีหรือได้เก่งเป็นตัวนำในกลุ่มของ ICT ครับแต่อย่างไรก็ตามฮะพวกนี้คือหุ้นตัวอย่างเวลาท่านจะซื้อทีท่านดูไปที่พื้นฐานแล้วก็ดูจังหวะในการซื้อให้ดีนะครับ
ด้วยนะคะก็มี 3 กลุ่มที่พูดถึงกลุ่มธนาคารนี่ก็คือวิ่งแรงนะคะแต่ว่าสำหรับทางด้านของกลุ่มพลังงานและ ICT เนี่ยก็อาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นแต่ว่าสัปดาห์หน้านี่ต้องระมัดระวังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะนะคะก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะจากทางด้านของคุณชอค่ะทีนี้มาพูดคุยกับอาจารย์กันต่อค่ะปัจจัยที่เราจะต้องติดตามหลังจากนี้จะเห็นว่าช่วงปลายสัปดาห์ก็มีเรื่องการเมืองแต่อาจารย์ก็จะพูดตลอดแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะคะ
ครับ อืม ใช่ 8 ปีละ
ค่ะนะคะ
เออเก้าเก้าด้วยซ้ำไป
9 ปีด้วยแต่ทีนี้อยากถามอาจารย์นิดนึงค่ะ
อ่ะ
buy in มากับ sell in May เนี่ยมันหมายความว่าไงคะอาจารย์คะ
Buy in มา sell in May คือผม ผมพูดง่ายๆว่าให้คำมันสอดคล้องกัน
ค่ะ อืม
Buy in March ก็ Buy in March ก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราแนะนำแฟนๆรายการท่านผู้ชมของเราเนี่ยว่าซื้อตอนประมาณสักเดือน มีนาคมหมายว่าเที่ยวล่าสุดนะตอนนั้นดัชนีตลาดหุ้นลงไปแถวประมาณสัก
ค่ะ
1,340 ก็บอกซื้อ
อืม
แล้วก็เราคาดคะเนว่าประมาณสักหลังสงกรานต์นี่แหละก็จะขึ้นมา target แรกนะครับประมาณสัก 1,420 นะแต่มันมีข้อที่ต้องวัดอย่างนี้น้องก้าวท่านผู้ชมก็คือว่า
ค่ะ
แบ่งเป็น2คนนะฮะ
อืม
ก็คือถ้านักทุนเดินมาหาผม2คนในเวลานี้คนหนึ่งผมบอกขายนะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งผมบอกซื้อ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าขึ้นอยู่กับ position ของเรื่องระยะเวลาของคนด้วย
อืม
สำหรับคนที่เป็น trader ที่เล่นรอบนะฮะในระยะประมาณสัก1เดือนเนี่ยขึ้นมาเขตประมาณสัก 1,420 เนี่ยถือว่าได้ target นะก็จะแนะนำ ขายทำกำไรกันสักรอบหนึ่งโดยเฉพาะคนที่
ค่ะ
ซื้อหุ้นที่อิงทิศทางเดียวกันกับตลาดถ้านึกหน้าตาไม่ออกก็พวกติด
อืม
most active ทั้งหลายแหละเนี่ยแบงค์
ค่ะ อืม
ใหญ่ๆเนี่ยขึ้นมาเยอะแล้วไงแบบอาจารย์ชอว่าเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
ขึ้นมาเยอะก็ต้องพักกันบ้างนะ
อา
หรือว่าตัวอื่นที่อยู่ใน Set 50 Index เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าขึ้นมาเขตประมาณ
ค่ะ
1,420 ถึง 1,430 เนี่ยตัวเลขตรงกับอาจารย์ชอเป๊ะนะ
อืม
และที่สำคัญนี่ผมว่าเวลานี้ถ้าใครเป็นนักวิเคราะห์ที่ดูทางเทคนิคก็ตัวเลขเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
เหตุที่ว่าตัวเลขเหมือนกันก็คือว่าไปเอา
อืม
เส้น downtrend นะที่วัดจากประมาณสักช่วง กลางปีที่แล้วประมาณสักเดือน7เนี่ยตอนนั้นดัชนีตลาดหุ้นอยู่สูงสุดเนี่ย
ค่ะ
1,520นะฮะ
อืม
แล้วก็ลากผ่านเนี่ยที่ว่าตัวเลข 1,420 เนี่ยมาจากไหนเนี่ยมาจากเส้นนี้นะครับก็คือลากจากเดือนกรกฎาคมเนี่ย
อืม
1,520 แล้วก็มาลากผ่านตอนเดือนตุลาคมเนี่ย 1,485 นะฮะมันก็จะมาได้อยู่ตรงบริเวณแถวเนี้ยถ้าตัวเลขเป๊ะๆๆนะปัจจุบันเนี่ยอยู่ ตัวเลข 1,422 ก็เรียกว่า 1,420 บวกลบนะนี่ตัวเลขหนึ่ง
ค่ะ
อีก ตัวเลขหนึ่งที่เอามาดูกันเนี่ยก็คือว่าอันนี้ก็เรียกเป็น Fibonacci number นะ
อืม
เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังว่าทำไมนักวิเคราะห์ทางเทคนิคพูดตัวเลข 1,420 เยอะเหลือเกิน เนี่ยอันสูตรหนึ่งเอามาจากเดือนมกราคมเนี่ยจุดหนึ่ง แล้วก็วัดจาก 1,650 นะฮะ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคม ตัวเลขตรงนี้เนี่ยอยู่เส้นตรงกลางเนี่ยนะครับเขาเรียกแถวประมาณ 1,427 นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็พูดรวมๆซะว่าตั้งแต่บริเวณ 1,420 ถึงประมาณ 1,430 จุดเนี่ยมีนัยสำคัญทางเทคนิคถ้าขึ้นมาบริเวณดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องพักฐาน
อืม ค่ะ
เป็นอย่างน้อยนี่แต่พักฐานนี่หมายถึงว่ามองแง่ดี ถ้ามองแง่ไม่ดีก็คือหมดรอบแล้วลงเลย
อืม ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้
นะ ในขณะที่ เครื่องมือ oscillator ที่วัดโมเมนตัมว่าขึ้นว่าลงเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ตัวที่ผมว่าดูประจำนี้ก็คือ Modified Stochastic เนี่ยค่าล่าสุดค่าเปอร์เซ็นต์ K 92% ตัวเลขเป็นสถิติที่ค่อนจะแม่นยำเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิน
ค่ะ
95% เนี่ยมีตาย
อืม อืม
ก็คือขึ้นไม่รอดหรอกเดี๋ยวตก
นี่ยังไม่เกินค่ะ
เพราะนั้นก็เลย ย้ำว่าหนึ่งสำหรับคนที่เล่นรอบนะครับประมาณสักเดือนกว่ามาเนี้ย2 เดือนมานี้ก็คือประมาณสักพันเขต 1,420 ถึงประมาณสัก 1,430 จุดเนี่ยใครมีหุ้นที่อิงในทิศทางเดียวกับตลาดขายซะ
ค่ะ อืม
ถ้าไม่ขายสิ่งที่ไม่ควรทำก็คืออย่ามาซื้อ
อย่าเพิ่งเข้าไปซื้อ
เอาซื้อยังไงก็
ค่ะ
เวลานี้
ซื้อได้ไหมคะ
หุ้นเนี่ย 1,413 จุดนะถ้าขึ้นไป
อืม
1,414 จุดนี่ มีทางได้อยู่7 จุด
ค่ะ
แต่ว่าถ้าทางตกเนี่ยตกมา 1,400 หรือ 1,390ถ้าทางเสียนี่แบบอาจจะโดนไปประมาณสัก20
อืม
จุดเป็นอย่างน้อย
อาจจะไม่คุ้ม <laughs> อา
แต่ได้ไม่คุ้มเสียพูดง่ายๆถ้าได้ไม่คุ้มเสียก็อย่าไปซื้อก็มีแค่นี้เองถ้ามีกำไรก็ซื้อมารอบที่แล้วก็ขายซะ
ค่ะ ค่ะ
ง่ายไหม
อา
ก็ประมาณนี้เองนะครับ
มีสองวิธีด้วยกันนะคะค่ะ
ส่วนอีกรอบหนึ่งก็คือเอาละ ลุ้นให้ปรับถงปรับฐานรอบนี้ลดความร้อนแรงเสร็จแล้วไปตีผ่านด่านประมาณสัก 1,420 1,430 จุดเนี่ย
ค่ะ
แล้วจะแรลลี่ขึ้นไปแรงๆอีกรอบหนึ่งในประมาณสักไม่เกินกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็คือเล่นอิงรอบในเรื่องของเงินปันผลเนี่ย
อืม
อันนั้นเป็นนักลงทุนอีกประเภทหนึ่ง
ค่ะ
ที่มีระยะเวลาอีกประมาณสัก1 เดือนไปรอขายเดือนหน้าก็ยังได้
อืม ค่ะ
ได้2แบบครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะ Stock Pick ค่ะมีหุ้นที่น่าสนใจมาแนะนำสักครู่เดียวค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น
Together break away,
รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
you and I.
กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
ค่ะช่วง Stock Pick ช่วงนี้นะคะต้องมาสอบถามอาจารย์นัทค่ะว่ามีหุ้นตัวไหนหรือว่ามีกลุ่มอุตสาหกรรมไหนเด่นๆในช่วงนี้ที่ต้องติดตามไหมคะ
ครับ หลักๆที่พาดูตั้งแต่ปลายเดือนต้นเดือนมานี่ก็คือเป็นหุ้นกลุ่มที่เรียกว่าปันผล
ค่ะ อืม
จะขึ้นเครื่องหมาย XD
ค่ะ
แล้วก็ผมว่ายาวไปถึงประมาณถ้ากลางเดือนหน้าเนี่ยให้ฟังมาช่วงที่ผ่านมาคราวนี้มาเก็บตกหน่อยนึง
อืม
ตัวที่ขึ้น XD ไปแล้วเนี่ยเอายังไงกับมันต่อนะ
ค่ะ
เป็นสูตรอย่างนี้ช่วงที่ผ่านมาผมเล่าให้ฟังว่า ถ้าอยากจะซื้อหุ้นเนี่ยนะฮะรอหลัง XD ดีกว่าได้ราคาดีกว่านะครับวันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังในส่วนของตัว
อืม ค่ะ
BBL นะธนาคารกรุงเทพ เมื่อวานเนี่ยนะครับ ถ้าลึ่งทึ่งพรวดขึ้นไป195 บาทนะครับ บวกขึ้นไปจากวันก่อนเนี่ยแรงกว่าสมควรนะวันก่อนปิดอยู่ที่190แสดงว่าขึ้นไป5 บาทนะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าวันนี้จะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD เรียบร้อยนะฮะวันนี้นะใครมาซื้อวันนี้ไม่ได้สิทธิ์เงินปันผลได้ 4บาท50
อืม
ตังค์พอเปิดมาทำการเช้าวันนี้เนี่ยเปิดปั๊บนะฮะ190บาท50 ตังค์นะฮะเนี่ยเขาบอกโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีอย่างเงี้ยน้องก้าว
อืม ค่ะ
ก็คือคุณปันผล4บาท50 ตังค์วันนี้ก็ตกลงมาเลยเปิดปุ๊บตกปั๊บ4บาท50 ตังค์นะฮะ
อืม
ยกเว้นว่าใครอยากจะได้ของฟรีในลักษณะเนี้ยต้องซื้อไว้ก่อนล่วงหน้าตามสมควร
ค่ะ อืม
สมมติว่าซื้อแบงก์กรุงเทพไว้ ก่อนช่วงหยุดยาวสงกรานต์ไง
ค่ะ
ตอนนั้นอยู่ประมาณสัก185 บาทเนี่ย
อืม
มาถึงวันนี้เนี่ยอยู่191 บาทอันนี้ก็คือได้ปันผล
แล้วก็
ด้วย4บาท50 ตังค์ได้
อ่า
capital gain ด้วย
ค่ะ
เพราะนั้นก็ขอเตือนไม่ใช่ขอเตือนหรอกก็ขอยังไงฮะ
แนะนำ
ให้ข้อคิดแบบว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าหุ้นเขาจะขึ้น XD วันพรุ่งนี้พี่มาซื้อเย็นวันนี้แล้วหวังว่าจะกินฟรีมันไม่มี no free lunch เพราะฉะนั้นหุ้นที่กำลังจะเข้าคิวปันผลยาวๆอยู่เนี่ยซื้อไว้ล่วงหน้าหน่อยนึงโอ้ยาวถึงขั้นว่าซื้อเย็นนี้พวกนี้เราหวังจะได้กินฟรีไม่มีนะแต่คราวนี้มาอัปเดตกันหน่อยนึงในส่วนของตัว
อืม ค่ะ
BBL ธนาคารกรุงเทพนะราคาปัจจัยพื้นฐาน216 บาทนะครับอันนี้ Broker Consensus เขาทำเอามานะครับแล้วก็ระดับราคาที่เป็นกรอบแนวรับเนี่ยอยู่190 189 190 บาทนะในส่วนของกรอบแนวต้านทางเทคนิคด่านแรกนะอยู่บริเวณนี้แหละ195 ก่อนถัดไป200ถัดไป210ถึง215 บาท คำแนะนำก็คือว่าถ้าไม่ต่ำกว่าประมาณสักเขต189 190 บาทคนที่ซื้อมาไว้ก่อนหน้านี้ยินดีด้วยครับท่านได้กินฟรี
ค่ะ
เงินปันผลรอบนี้นะครับ
อ่า
ก็ถือต่อได้ยกเว้นแต่ว่าเซลงมาแล้วก็ลงต่ำกว่า189อันเนี้ยค่อยขายทำกำไรครับ
อืมนะคะก็แนะนำเป็นซื้อนะคะแต่ว่าต้องเป็นช่วงหลัง XD ใช่ไหมคะอาจารย์
ฮะเนี่ยหลัง XD เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เอาเป็นว่าถ้าไม่ต่ำกว่า189
อ่า ค่ะ
190ซื้อได้ครับ
ค่ะนะคะคุณชอคะสำหรับงานสัมมนาที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้รวมไปถึงวันอาทิตย์ด้วยเนี่ยตอนนี้เต็มหรือยังคะ
ก็เหลือนิดหน่อยครับเหลือไม่กี่ที่เองนะครับถ้าแม้ว่าถ้าท่านใดสนใจนะครับต้องรีบสมัครรีบโทรไปจองด่วนเลยนะครับเพราะว่าที่นั่นเหลือนิดเดียวนะครับ
ค่ะ
ครับคราวนี้เรื่องอะไร
อืม
หนักๆเน้นย้ำเรื่องอะไรฮะ
ครั้งนี้นะฮะก็เน้นย้ำเรื่องของวิธีหาหุ้นที่เก่งกว่ากลุ่มเก่งตลาดครับพูดง่ายๆว่าเราพยายามหาวิธีการที่จะหาหุ้นที่ซื้อได้ในจุดที่ดีที่สุด แล้วก็มีการขึ้นได้กำไรมากที่สุด
ค่ะ
ก็น่าสนใจเนี่ยนะหุ้นเด็ดพูดง่ายๆหา
ค่ะ อืม
ครับ
หุ้นเด็ดด้วยปัจจัยทางเทคนิคนะ
ใช่ครับ
ข้อดีสำคัญทางเทคนิคดีอย่างนี้น้องก้าวคือว่ามันเขาบอกว่ามันไม่โกหก
อืม
แต่ถ้าเราไปสนใจติดตามเรื่องข่าวข้อมูลยิ่งบอก insight อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหมันโอกาสพลาดสูงแต่ว่าทางเทคนิคเนี่ยเขาบอกเทคนิคไม่โกหกใคร
ค่ะ อืมนะคะ
เนี่ยที่จะได้สูตรนี้กับอาจารย์ชอ2 วัน
2 วันครับ2 วัน
ค่ะที่ไหนคะอาจารย์
2วันจัดราคาเท่าไหร่ฮะ
ครับ นะครับ2 วันตอนนี้ยังลดเหลือ1,500 อยู่นะครับ5,000นะครับ
5,000
5,000 ตกเฉลี่ยวัน 2,500 นะฮะแต่ถ้าเทียบกับตลอดทั้งชีวิตถือว่าถูกมากนะ
ครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าขอเชียร์ <laughs> ออกนอกหน้า
อ่านะคะ
ขอบคุณครับ
นอกตา
ค่ะ
แล้วก็เรียนกับอาจารย์ชอเนี่ยถือว่าตัวจริงเสียงจริงโดยตรงด้วยครับ
ใช่แล้วนะคะอาจารย์จัดที่ไหนคะ
จัดที่ตรงใกล้ๆเซ็นทรัลใกล้ๆกับตรงสี่แยกลาดพร้าวนะครับเป็นงานรถไฟฟ้าใต้ดินตรงสถานีลาดพร้าว
ตอนนี้ยังมีที่นั่งเหลืออยู่นะคะรีบโทรมาจองกันเลยค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงต่อไปนะคะเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณหมอกิจรัตน์จาก MTS Go แม่ทองสุขนะคะถึงภาวะทิศทางของทองคำค่ะ
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ MTS Go แม่ทองสุข
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า 50 ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ MTS Go แม่ทองสุข คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
ค่ะช่วง Glow Today ช่วงนี้นะคะเรามาพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์ หิรัญยศิริกรรมการผู้จัดการจาก MTS Gold แม่ทองสุขนะคะสวัสดีค่ะคุณก๊อฟคะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณก๊อฟคะจะเห็นว่าทองคำนี่ก็ช่วงนี้เองก็หลุด 1,300 เหรียญไปแล้วค่ะหลังจากนี้ไปแนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ราคาทองคำนะครับก็จะเห็นนะครับว่าในช่วงสงกรานต์นี้ก็มีแรงเทขายออกมานะครับทำให้ราคาช่วงนี้ก็หลุด 1,300 เหรียญลงมา แล้วก็เข้ามาปรับตัวอยู่ในระดับประมาณ 1,290 จนถึง 1,280 เหรียญนะครับ
ค่ะ
ราคาทองคำนะครับวันนี้ก็หยุดเป็นวันหยุดยาวนะครับเป็นวันหยุด Easter Day ของ ที่ตลาดเมืองนอกทำให้วันนี้จริงๆก็จะเห็นว่า ตลาดทองคำก็เงียบเหงา หรือแม้แต่ตลาดหุ้นนะครับหุ้นไทยก็เงียบเหงาเพราะว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยหยุดหมดนะครับฉะนั้นถ้าเรามาดูในกราฟเทคนิคราย 15 นาทีเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าราคาทองคำนะครับเคลื่อนตัวในกรอบ sideway เป็นลักษณะเส้นตรงนะครับมีแนวรับด้านล่างที่ 1,290 แนวต้านด้านบนที่ 1,310 เหรียญนะครับ เช่นเดียวกันถ้าเรามาดูในกราฟราย 1 ชั่วโมงเราจะเห็นว่าตอนแรกราคาทองคำจะมี pattern เป็นขาขึ้นนะครับและหลังจากที่มีการ breakout ลงมาที่ระดับ 1,325 ทำให้ราคาเริ่มกลับมาเป็น sideway ครั้งที่แนวรับ 1,290 แนวต้าน 1,310 เหรียญ และในกราฟสุดท้ายนะครับในกราฟรายวันเราจะเห็นนะครับว่าราคาทองคำหลังจากที่ร่วงลงมาแล้วเริ่มมีการหักหัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นราคาตอนนี้เนี่ยถ้าเมื่อไหร่ไม่สามารถขึ้นไปยืนอยู่เหนือ 1,310 เหรียญได้ในอีกสักระยะหนึ่ง เราคาดว่าราคาจะลงต่อนะครับฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้ครับแนะนำเก็งกำไรในกรอบโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยตลาดจะหยุดเร็วนิดนึงนะครับวันนี้ตลาดจะหยุดประมาณ3 ทุ่มนะครับแล้วก็น่าจะไม่มีการซื้อขายต่อนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดอีสเตอร์เราคาดว่าวันนี้คงไม่มีการเคลื่อนไหวต้องไปดูกันอีกทีวันจันทร์หน้านะครับ
ค่ะนะคะขอบคุณคุณกอล์ฟมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะและช่วงต่อไปนะคะกับช่วง How to Trade กับ MTS Go แม่ทองสุกนะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ได้มีการสัมภาษณ์โฟนอินทางโทรศัพท์ค่ะคุณก๊อฟก็ยังคงมาแนะนำการใช้ตัวเลขมหัศจรรย์ฟิโบนัชชีตอนสุดท้ายนะคะไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ How to Trade by MTS Go วันนี้ครับจะเป็นตอนสุดท้ายในการสอนตัวเลข Fibonacci ซึ่งแน่นอนครับ Fibonacci เนี่ยอย่างที่เราจำกันได้ครับเป็นตัวเลขมหัศจรรย์ 5 ตัวหลักที่เอาไว้ใช้ในการวิเคราะห์แนวรับแนวต้านของตลาดทองคำ ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาสอนเพิ่มเติมว่าเอ๊ะจริงๆเวลาเป็นขาขึ้นหรือเป็นขาลงเนี่ยการใช้ Fibonacci มันต่างกันไหมจริงๆมันต่างกันนะครับซึ่งวิธีการดูอย่างนี้ครับ ในสภาวะที่ตลาดเป็นขาขึ้นนะครับแน่นอนวิธีการดูง่ายๆเนี่ยนะครับเราก็ควรที่จะเอาจุดต่ำสุดไปวัดกับจุดสูงสุดโดยลากเส้นนะครับโดยสมมติว่าเราใช้โปรแกรม Smart Technique เนี่ยเราก็กดปุ่มปุ๊บไปกดจุดต่ำสุดแล้วก็ลากเส้นไปจนจุดสูงสุดนะครับเพื่อที่เขาเรียกว่าจะได้ตัวเส้นฟิโบนัชชีในกรณีที่ตลาดเป็นขาขึ้นนะครับแต่ถ้าตลาดเป็นขาลงครับอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงเพื่อหา target ก็คือกดเส้นด้านบนนะครับแล้วก็มาเลือกเส้นด้านล่างที่เป็น แนวจุดต่ำสุด เพื่อหาเส้นฟิโบนัชชีในตลาดขาลง ซึ่งแน่นอนครับการทำฟิโบนัชชีเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพตลาดและชนิดสินค้าที่เราดูว่าเส้นตรงไหนที่แนวรับแนวต้านเนี่ยสามารถรับอยู่หรือรับได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่บางคนเคยเห็นเส้นฟิโบนัชชีที่เกิน 100% ไปมีไหมก็คือเกินน้ำเนี่ย ก็มีนะครับเขาเรียกว่าการขยายเส้นฟิโบนัชชีว่าเอ๊ะจาก 100% เนี่ยฉันเพิ่มเป็น 126% หรือว่าเพิ่มเป็น 137% ได้หรือไม่นะครับซึ่งบางคนนะครับก็เคยถามนะครับว่านอกจากเส้นฟิโบนัชชีที่จบ 100% แล้วเนี่ยบางคนเคยเห็นนะครับว่าเส้นขยายไปจนถึงระดับ 23% บ้าง 38 หรือ 50% เป็น 123 150% บ้างเอ๊ะตัวนี้มันเอาไว้ทำอะไร อันนี้ก็คือเอาไว้กรณีที่เกิดว่าราคาครับมาถึงจุดต่ำสุดของเส้นฟิโบนัชชีแล้ว แล้วต้องการที่จะดูต่อว่ามันจะไปถึงไหนนะครับเขาเรียกว่าทำฟิโบนัชชีซ้ำอีกรอบหนึ่งโดยจริงๆในโปรแกรม Smart Technique ก็ทำได้นะครับง่ายๆโดยเราไปแค่กดปุ่ม repeat นะครับก็คือมันจะมีปุ่มให้กดว่าขอต่อฟิโบนัชชีซิว่าต่อไปแล้วมันจะเป็นอย่างไรพอเรากดปุ๊บก็จะมีเส้นต่อเนื่องนะครับซึ่งพอเราดูเส้นต่อเนื่องก็จะสามารถวิเคราะห์แล้วดูเส้นแนวรับแนวต้านคร่าวๆได้นะครับเพราะพอท่านพอใช้เครื่องมือแล้วเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับว่าเส้นฟิโบนัชชีเนี่ยใช้อย่างเดียวไม่ได้ควรที่จะมีการใช้ผสมผสานพร้อมกับ trend line เพราะว่าการลากเส้นฟิโบนัชชีเนี่ยเราต้องรู้เทรนด์ก่อนว่าคร่าวๆเนี่ยเทรนด์เป็นขาขึ้นหรือเทรนด์เป็นขาลงเพราะพอเรารู้แล้วนะครับท่านก็จะสามารถวาดฟิโบนัชชีรู้แนวรับแนวต้านได้และเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดครับ
ค่ะก็เป็นการแนะนำการใช้เส้นฟิโบนัชชีจากคุณณัฐพงษ์ หิรัญยศิรินะคะและสำหรับในช่วงดอกเบี้ยขาลงแบบนี้ค่ะทางด้านของบลจ.ธนชาตค่ะแนะนำกองทุนตราสารหนี้6เดือนผลตอบแทนประมาณ 3% ต่อปีนะคะซึ่งเสนอขายในวันที่ 16 ถึง 22 เมษายนนี้ส่วนใครที่อยากลงทุนแบบคุ้มครองเงินต้นนะคะบลจ.ธนชาตก็แนะนำกองทุนพันธบัตรรัฐคุ้มครองเงินต้นผลตอบแทนประมาณ 2% ต่อปีเสนอขายวันที่ 16 ถึง 21 เมษายนนี้นะคะถ้านักลงทุนท่านใดที่สนใจก็ติดต่อได้ทางธนาคารธนชาตทุกสาขาหรือบลจ.ธนชาตโทร 021268399 ค่ะวันนี้รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะต้องขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการนะคะไปพบกันได้ใหม่นะคะสำหรับรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะ เวลา 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้เรา3คนลาทุกท่านไปก่อนโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ